อ่าวันนี้วันเกิดใครเอ่ย
หนูค่ะ
วันเกิดน้องพอใจนะน้องพอใจดูซิพี่ออมซื้ออะไรมาให้ไปดูไปดูไปดู
มาทางนี้ทางไหนทางไหนทางไหน
ไปดู
ทางไหน
โอ้โห อะไรเอ่ยแตนแตนแต
แตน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 นะ
น เอ้ ย
โอ้ยออมสินใหญ่นะ
มาดูซิออมสินใหญ
โอ้เอาไป่ใหม่ใส่
โอ้ไปดูไปดูไปดู
ไม่หยอดออมสินนะ
ไปดูไปดู
ดูสิ
ดูไปดูไปดู
เดี๋ยวมันแตกนะพอใจถ้าหนูจะเล่นแรงอ่ะ
โอ้
มันห้ามเล่นแล้วตั้งไว้เลย
เออห้ามเล่นแรงนะ นี่ น้องหมูอุดอุดขอบคุณค่ะยัง
ออดออด
ออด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 
ยายมา เอามาเอาพอใจ
อ่ะดูซินี่ค่ะ
มาดูดิ
นี่ โอ้น้องหมูกับน้องอะไรเป็นเพื่อนกันเขามีเพื่อนแล
ว้าว ห้มูใหญ่ใส่เต็มจ้ะ
ว อ่า
น้องจะเอามาหยอดแล
เอ้
ว
อ น้องมีเพื่อนแล้วนะ
โอ้
อื
มันหยอดแล้ว
ม นี่ค่ะ ของขวัญ Happy Birthday อ่า
แสนแล้ว
อ่า น้องพอใจใส่เลยค่ะ
เอาไหมเอาไหม
แบงค์ร้อยไปไหนไม่เห็นนะฮะ
เออแบงค์ร้อยหายไปไหน
แบงค์ร้อยของหนูไปไหนอ่ะ
พอใจแบงค์ร้อยหนูเอาไปไหน
หื
โอเค bye bye ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บายบายเร็วบายบายกล้องพอใจ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.